สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง MNTV นะครับ วันนี้เฮียจะมาเล่าถึงประสบการณ์ในการใช้รถตัวของ นิสสัน <laughs> บ้าอะไร Honda Click นะ 125i นะครับ ตัวนี้เป็น ตัว 2013 นะครับ น่าจะประมาณถ้านับจำนวนปีก็ประมาณ 9 ปี 9-10 ปีแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ เลขไมล์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อยู่ที่ 100,000 นะครับ 30,000 กิโล นะครับ ในตัวของ 130,000 กิโลเนี่ย นะครับ ตัวนี้ตัวเลขมันกลับแล้วนะครับ มันพอมันครบ 100,000 กิโลของมอเตอร์ไซค์มันก็จะตีกลับ มาที่นับหนึ่งใหม่นะครับ ที่เห็นกระพริบกระพริบอยู่เนี่ย ไม่ใช่ว่าน้ำมันหมดนะ ไอตัวของอะไรนะ ลูกลอยในถังมันเสีย แต่ช่างอ่ะ ที่ผม เข้าเป็นประจำอ่ะอู่ที่แถวๆลาดปลาเค้าอ่ะ ช่างป้อมน่าจะเป็นป๋อมหรือป้อมนี่แหละนะครับ ตรง ช่วงธนาคารกรุงไทยสาขารามอินทราเลยแยกลาดปลาเค้ามาหน่อยนึงนะครับ เขาบอกว่า อันเนี้ยไม่ใช่ปัญหา ถ้าไม่ได้ซีเรียสอ่ะ ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยน นะครับ ถามว่าการใช้งานของมันเนี่ย 9 ปีนะครับ จริงๆใช้หนักๆอ่ะช่วงวิ่ง food delivery เนี่ยแหละนะครับ ไอ้ก่อนนั้นอ่ะ ก็มีช่วงที่วิ่ง Grab Car เนี่ยก็แทบจะไม่ใช้รถใช้แทบจะไม่ใช้มอเตอร์ไซค์เลยนะครับ ก็มันก็ ว่างๆเลยนะครับ ก่อนนั้นน่ะที่ตัดสินใจซื้อก่อนที่มีรถยนต์นะครับ ก็ ยืมเงินพ่อไปซื้อ ก็ออกสดเลยตอนนั้น 9 ปีที่แล้วน่าจะ54,000ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ยืมเงินพ่อมาแล้วผ่อนกับพ่อนะ ไม่ได้ขอยืมนะครับ ไม่ได้ขอเลยยืม แล้วก็ผ่อนกับเขาอะเดือนละ 2,000 สมัยนั้นทำงานอยู่ รายได้อยู่เดือนประมาณหมื่นนิดๆเองนะครับ ก็อย่างน้อยก็ขับรถไปมาส่งแฟนได้อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วงนั้น มันอยู่กับผมมา 9 ปีถามว่ามันอึดไหม ผมว่าผมก็ใช้ตาม step ของผมอะช่วงนั้น ใช้งานน้อย มันก็อยู่กับเรานานถูกปะก็ หนึ่งการใช้งานกับการบำรุงก็รักษาที่เราต้องบำรุงเนี่ยก็คือหนึ่งน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าใช้น้อยเนี่ยก็ตั้งเลยดูเลยว่า 2,000 กิโลก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีหนึ่ง 4,000 โลก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องพร้อมน้ำมัน เฟืองท้าย เพราะว่ามันเป็น automatic จะมีของเฟืองท้ายเข้ามาเกี่ยวด้วย นะครับ แล้วก็ถ้าสัก ครึ่งปีหรือปีหนึ่ง หรือจับเลขไมล์เลยก็ได้นะครับก็ ควรจะเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นเพราะว่ามันใช้ระบายความร้อนด้วย น้ำยาหล่อเย็นนะครับ ด้วยน้ำถูกไหมปัจจุบันนี้แนะนำอย่าเติมน้ำเปล่า ใช้น้ำยาหล่อเย็นเพราะว่า ตัวของ วัสดุที่ใช้ทำหม้อน้ำเนี่ยสมัยนี้มันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับมันไม่ได้ทนทานเหมือนสมัยก่อนเพราะว่ามันมีการปรับนู่นปรับนี่ลงมามันมีเงื่อนไขของสิ่งแวดล้อมทั้งหลายนะครับมันก็ปรับลงมาควรจะใช้น้ำยาหล่อเย็นในการเปลี่ยนแล้วควรจะเปลี่ยน ตามระยะด้วยนะครับใช้เยอะก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าหนึ่ง เราถ้ามันไม่เหมือนรถยนต์เนาะที่มันสามารถเปิดตัวของฝาหม้อน้ำได้ง่ายเปิดปุ๊บก็ดูได้เลยถูกปะแต่อันเนี้ยมันต้องเปลี่ยนกรอบ นะครับ ก็ดู นะครับแต่อันเนี้ยเห็นปะ มันต้องเอากรอบตัวเนี้ยออกมาเพื่อเปลี่ยนเพื่อจะดูถูกปะมันจะไปดูตรงเนี้ยมันก็ดูลำบากมันจะมีที่ดูอยู่แหละไม่ค่อยได้ชัดหรอกนะครับ แล้วก็ ไม่เคยทำอะไรเครื่องยนต์เลยนะครับก็มีแค่ตั้งวาล์วนะครับกับช่าง ป้อมเนี่ยแหละ นะครับก็ตั้งวาล์วนะครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเบาดับ มีอาการเบาดับเขาก็ลองเช็คดูระยะห่างของวาล์ว นะครับความรู้สึกว่ามันห่างเขาบอกก็เลยตั้ง ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับก็แนะนำเฮียแนะนำว่าให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็นประจำอย่างเช่นถ้าวิ่ง Delivery เนี่ยก็ตั้งไว้เลยแล้วกัน 10-15 วันเปลี่ยน อย่ายืดระยะอย่ายืนยาวเกินไปน้ำมันเครื่องถ้าแบบ เกินแสนโลขึ้นไปแล้วก็แนะนำให้ใช้พวกกึ่งสังเคราะห์ก็พอมันจะได้หนืดนิดนึงเพราะว่า เครื่องยนต์พอมันใช้มานานๆเข้าอ่ะระยะห่างของลูกสูบกับ ตัวของกระบอกสูบเนี่ยมันมีระยะห่างมากขึ้นอันนี้ฟังเขามานะ ไม่ได้เรียนช่างกูฟังเขามานะครับมาเล่าให้ฟังแล้วก็จากประสบการณ์ที่ใช้รถมา10 ปีที่ ไม่ค่อยมีปัญหาใดๆ ก็เนี่ยแหละนะครับก็ทำตามเขาหมดเลย นะครับกูฟังเขามาแล้วก็ฟังจากผลมากฟังจาก ช่างซ่อมรถยนต์ด้วยซ้ำไม่ได้ซ่อมมอเตอร์ไซค์ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าอู่ที่ผมไปซ่อมมาเนี่ยเขาก็แนะนำดี ก็นั่นแหละนะครับ เรื่องยางก็ตีสัก 20,000 โลถึง2ก็ดูแล้วกันว่า มันโล้นหรือยังถ้ามันใกล้โล้น ระยะล่องมันตื้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู อย่างเช่นอันนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย อันนี้เนี่ยเห็นไหมระยะล่องตรงเนี้ยส่วนมากหน้ายางนะครับ หน้ายางอ่ะตรงเนี้ยมันจะสัมผัสกับพื้นถนนมากที่สุด นะครับถ้าตรงเนี้ยมันดูตื้นแล้วอ่ะ มันดูแบบ ตื้นแล้วก็ดูจากตัวของ อะไรนะเนื้อยางมันมีการปริ มีการแตกลายงานะครับเหมือนดินแตกระแหงอ่ะเข้าใจไหมแบบพื้นดินแตกระแหงน่าจะเห็นอยู่น่าจะเคยเห็นกันอยู่เนาะ นั่นแหละนะครับก็ควรเปลี่ยนได้แล้ว นะครับ แล้วก็เรื่องสายพาน ก็นั่นแหละถ้าเราเปลี่ยน เบรกหลังมันเป็นดัมเบรกถูกปะก็จริงๆอ่ะตีสัก20,000 โล ก็หรืออาจจะ แล้วแต่บางคนอาจจะเดือนนึงเปิดล้างตัวของ อะไรอ่ะ ตรงนี้มันเนี่ย ชุดตรงเนี้ยนะครับ ชุดสายพานตรงเนี้ยบางคนก็จะเปิดล้างข้างในก็ให้ช่างอ่ะเช็คนิดนึงนะครับเอาสายพานปริออกมาถ้ามันมีรอยแตก ของสายพานก็เปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าอันนี้เรามองไม่เห็น นะครับเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับมันจะไม่เหมือนสเตอร์หรือโซ่อะไรพวกนี้ ก็แนะนำนะครับโช้คอย่างเช่นโช้คเนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นยี่ห้อ KYB ก็ได้ นะครับถ้ามี ตรงรุ่นเพราะว่ามันเปรียบเสมือนเปลี่ยนโช้คศูนย์เลย นะครับแล้วก็ทน นะครับความทนเดี๋ยวทดสอบกันอีกทีนึงแต่ว่าเขาบอกว่ามันทนนะครับเพราะว่ามันมีตัวของลูกยางนะครับถึง2ชั้นนะครับ ในการกันน้ำมันโช้คออกมานะครับเรื่องยางก็บอกไปแล้ว นะครับจริงๆก็อยากจะแนะนำให้เปลี่ยนเป็นยางตัวของ ยางแบบ TL จุกเลดถูกปะวะ น่าจะถูกเนาะก็คือแบบไม่มียางในนะครับเฮียว่ามันใช้งานได้ดีมากแบบมียางในอ่ะ เฮียเคยยางรั่วแล้วบดไปอ่ะสุดท้ายกูต้องเปลี่ยนยางใน ปะไงก็ไม่อยู่ แบบเนี้ยแน่นอนนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะประมาณนี้แหละดูแลประมาณนี้นะครับ พวกเบรกหน้าอะไรพวกนี้ที่เป็นดิสเบรกมันก็มีอายุของมันก็คือหมดแล้วเราก็เปลี่ยน นะครับเบรกหลังก็หมดแล้วเราก็เปลี่ยน นะครับตามอายุเบรกหน้าเปลี่ยนปุ๊บใส่น้ำมันเบรกเพิ่มแค่นั้นเองก็แล้วแต่ช่างก็ทำไปนะครับ ในส่วนอื่นก็ไม่ค่อยอะไรมากมายแล้วก็ ถ้าเป็นหัวฉีดเนี่ย บางอู่อะไรเงี้ยที่ผมไปทำของช่าง ป้อมเนี่ยเขาก็มีล้างหัวฉีดด้วยนะครับก็100 กว่าบาท ก็เกือบแสนโลตอนนั้นอ่ะก็มาล้างทีนะครับก็ใช้ได้ต่อเรื่อยๆเลย น้ำมันเฮียก็เติมพวก E20 บ้างเพราะมันเติมได้ มันโฆษณามาเติมได้แต่ช่างศูนย์บอกว่าไม่ได้ไม่ได้อย่าไปเติม E20 ก็กูจะเติมอ่ะก็มันเติมได้อ่ะ ก็มันโฆษณามาเติมได้ก็ไม่มีปัญหาใดๆก็ใช้มาแต่ปัจจุบันนี้ นะครับเติม E20 บ้าง 95 บ้าง โซฮอล์91 บ้างก็สลับกันไปแหละเติมได้หมดนะครับในกลุ่มเบนซินทั้งหลาย ยกเว้น E85 Honda Click 125 เติมได้หมดนะครับโอเค คงไม่มีอะไรเนาะมีอะไรก็คอมเมนต์มาเดี๋ยว ไปฟังเข้ามา ไอ้ที่ฟังเข้ามาแล้วมาทำเนี่ยแล้วมันสำเร็จมีประสบการณ์จาก การใช้รถเนี่ยก็มาเล่าให้ฟังเนาะจากประสบการณ์จริง คือผมก็ไม่ได้ช่างหรอกก็มาเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ บางคนเป็นช่างแม่งมั่วก็ยังมีเลยนะครับบอกเลย นะครับ แต่ว่าเราก็มาเล่าให้ฟังอะเนาะ อันไหนดีก็เอาไปใช้ อันไหนไม่ดีก็อย่าไปใช้นะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง MNTV ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ